อ่ะมาเรื่อง case study กัน บิดาของกระผมเกิดในครอบครัวชาวนา มีพี่น้องรวมกันหกคน บิดาเป็นบุตรคนที่ห้า ซึ่งก็จะได้รับการศึกษาอายุก็ล่วงเลยมาถึงสิบปีแล้ว ได้ไปรับใช้คุณอา ขณะนั้นประกอบอาชีพทนายความ และได้บวชเป็นพระภิกษุ โดยความอุตสาหะจึงได้เข้ามาเรียนมัธยมปลาย ที่โรงเรียนอำนวยศีลพระนคร ได้อาศัยอยู่กับเจ้าคุณวัดระฆังโฆสิตาราม ในขณะนั้น พร้อมกับได้เข้าศึกษาณโรงเรียนนายร้อยทหารบก เป็นนักเรียนนายร้อยหนึ่งในสี่สิบคน ของรุ่นปี สองสี่แปดสาม เนื่องจากลักษณะการประกอบวิชาชีพ ต้องทำให้ปฏิบัติผิดศีลปาณาติบาต เพราะต้องออกสงครามถึงสองครั้ง คือสงครามมหาเอเชียบุรพา ที่เข้าไปรบณประเทศกัมพูชา เรื่องข้อพิพาทดินแดนกับฝรั่งเศส และสงครามอินโดจีน ได้เข้าไปรบณรัฐฉานประเทศพม่า รวมถึงตอนใต้ของประเทศจีน เนื่องจากความกล้าหาญอย่างสูงสุด ทำให้กองร้อยของบิดา ได้รับการเลื่อนยศทั้งกองร้อย บิดาเองได้เลื่อนยศเป็นร้อยเอกในเวลาหนึ่งปีครึ่ง นับจากจบการศึกษา และจอมพลป.พิบูลสงครามได้นำเหรียญกล้าหาญ ประดับเปลวระเบิดเพลิงไปมอบให้บิดาด้วยตนเองที่กองร้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ บิดาเป็นผู้มีความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการสูงสุด แม้จะเกษียณอายุราชการแล้ว ก็ยังปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานอนุกรรมการในคณะกรรมการปปป.ที่ดูแลการประพฤติปฏิบัติมิชอบเกี่ยวกับทหาร น้ำมันและป่าไม้ ได้วางรากฐานในครอบครัวด้วยความมัธยัสถ์เก็บหอมรอมริบ เงินทองที่หามาได้ด้วยสัมมาทิฏฐิ ไม่เคยแสวงหาเงินทองที่อาจได้มาโดยมิชอบทั้งทั้งที่มีโอกาสตลอดมา ได้วางรากฐานให้สมาชิกในครอบครัวได้รับการศึกษาดีเยี่ยม บุตรธิดาทุกคนได้รับการศึกษาจากต่างประเทศรวมทั้งหลานชายคนเดียวด้วย ในวัยศึกษาและเรียนบิดาได้เจริญสมาธิ กับพระภิกษุตลอดมา มีความอบอ้อมอารีกับผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่เป็นนิจ และยิ่งไปกว่านั้นมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเกษียณอายุ ราชการแล้ว ได้มีจิตศรัทธาเป็นประธานสร้างพระอุโบสถและวิหาร ให้กับวัดในท้องที่บ้านเกิดถึงสองวัดด้วยกัน รวมทั้งเลิกเหล้าบุหรี่โดยเด็ดขาดตั้งแต่นั้นมา จวบจนอนิจกรรม อาจจะเป็นด้วยเหตุผิดศีลปาณาติบาตบิดากับผมเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งสมอง โดยได้ปกปิดอาการของโรคมาเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
อ๋อ
ก็ผมได้สอบถามจากนายแพทย์ที่สหรัฐโดยดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์ ก็พยายามนำบิดาไปรักษาที่สหรัฐ โดยไม่ทราบก็สายไปแล้วเพราะตลอดมาไม่เคยยอมเอ็กซเรย์สมอง รวมเวลารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหกเดือน สิริอายุได้แปดสิบเอ็ดปีเศษ โอ้ก็อายุยืนเนาะ ได้รับพระราชทานเพลิงศพณเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส ด้วยเหตุที่บิดาได้เริ่มต้นใช้ชีวิตในวัยเด็กด้วยความยากลำบาก อาศัยอยู่รับใช้ผู้อื่น เมื่อมีความเจริญรุ่งเรืองในราชการ ได้แสดงความกตัญญูต่อบุพการี และผู้ที่เคยให้ที่พำนักอาศัยโดยยกที่ดินให้ ต่อมาสามารถซื้อทรัพย์สินที่ดินไว้ได้เป็นจำนวนมาก โดยไม่เคยกู้เงินหรือหยิบยืมใครเลย กระผมยังขอความเมตตา หลวงพ่อให้ความสว่างแก่กับผมว่า หนึ่งบิดาได้ไปใช้ชีวิตในสัมปรายภพณที่แห่งใด มีวิมานและบริวารมากน้อยเพียงใด แต่ระหว่างบิดามีชีวิตอยู่ได้สร้างบ้านเรือนเป็นจำนวนมาก เพราะว่ามีผู้ใต้บังคับบัญชานับหมื่นคน อดีตชาติบิดาเคยทำบุญอะไรมาครอบครัวถึงได้เจริญรุ่งเรือง ถ้าตอนนี้ชีวิตของบิดายังไม่สมบูรณ์จะทำบุญอะไรไปเพื่อช่วยท่านได้บ้าง นี่ก็เป็นคำถามนะจ๊ะ
ครับ
ที่ท่านป่วยนะ มีทั้งกรรมในปัจจุบันและก็กรรมในอดีต
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมนี่ฝันในฝันนะ
ครับ
ฝันในฝันเล่าฝันในฝัน
ก่อนนั่งธรรมะ
ก่อนนั่งธรรมะ กรรม ในปัจจุบัน ก็ทำหน้าที่รั้วของชาติ ป่วยเป็นมะเร็งในสมองมีความทุกข์ทรมานมาก เหมือนเคยทำกับข้าศึกนั่นแหละ แต่ก็มีความอดทนเป็นเยี่ยมสมชายชาติทหาร เพราะทหารเวลารบกันไม่จะไปถึงลำกันแบบ ลิเกก็ลำกันรบกันทีก็ปอกันหมดเลย มันโรยเอาตายกันเลยเนี่ย
ครับ
ไม่รู้จักกันก็ต้องเอาแล้ว ถือว่าเป็นอาชีพที่เสียสละนะ เอาชีวิตปกป้องผองภัยเนี่ย แต่สมัยก่อนเนี่ยพอ กลับจากรบทัพจับศึกแล้วเขามาบวชกันนะ
ครับ
มาบวชมา ทำความดีกันทำความเพียรทำกรรมฐาน แล้วอุทิศส่วนกุศล ไปให้คู่กรรมกัน ที่ฆ่ากันโดยไม่ได้โกรธเคืองอะไรกันเลยนะ
ครับ
หนักมันก็เป็นเบาแล้ว แต่ว่าหน้าที่ก็คือหน้าที่ก็ต้องทำให้มันสมบูรณ์
ครับ
เหมือนไฟกำลังไหม้บ้าน ก็ต้องโดดไปดับไฟนะ ตักน้ำ ใส่กระป๋องไปราด แน่นอน ก็ต้องถลอกปอกเปิกมึงว่าไฟมันร้อน
ครับ
แต่พอไฟดับแล้วเนี่ย ทั้งหมู่บ้านก็สงบไฟมันไม่ไหม้
ครับ
บุญก็ส่วนบุญ บาปก็ส่วนบาป
ครับ
แต่ก็ต้องเสียสละทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ย นี่ท่านก็เหมือนกันนะแต่ท่านมีความอดทน ดีเยี่ยมทีเดียว ส่วนชาติในอดีตเนี่ย เคยเป็นเสนาบดีเป็นอำมาตย์ผู้วินิจฉัยคดี
อ๋อ
พอใครทำผิดก็มักจะมีเครื่องมือทรมานให้สารภาพ โดยมีเครื่องมือขันชนะ บีบศีรษะ
อ๋อ
คล้ายๆกรรมของน้องปอจำได้ไหม
ครับ จำได้ครับ
แต่ว่าทำไม่มากครั้ง
อ๋อ
ไม่มากครั้งเหมือนน้องปอนั่นในชาตินั้น
ครับ
แต่ก็ เศษกรรมยังมาเกื้อหนุน กรรมในปัจจุบันนี้บวกกันเข้านะ
ครับ
ก็เลยทำให้ท่านป่วยเป็นมะเร็งในสมอง
ครับ
แต่ว่ามีบุญที่ทำให้พุทธศาสนาก็ทำให้อายุท่าน
ครับ
ยืน
ครับ
แปดสิบเอ็ดปีถือว่ายืนนะ ก่อนจะละโลกท่านก็พยายามข่มความเจ็บปวดที่ศีรษะซึ่งปวดมากอย่างแรงกล้า และท่านก็พยายามนึกถึงพระตามที่เคยบวชเรียนศึกษาเอาไว้นะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น ตอนก่อนจะละโลกจะมีภาพการออกรบ
ครับ
สลับกับภาพชีวิตของตัวเองที่ เติบโตเรื่อยมา เป็นภาพของความดีบ้าง รวมทั้งภาพที่ไม่ดีของตัวเองที่ทำไว้ตั้งแต่ตอนหนุ่มมั่ง
ครับ
ทำให้ใจของท่านเนี่ย ไม่หมองแล้วก็ไม่ใส
ครับ
แล้วก็หลุดออกไป จากกาย วนเวียนเจ็ดวันอยู่กับครอบครัว แล้วเจ้าหน้าที่ยมโลกก็พาตัวไป
ครับ
เมื่ออยู่ต่อหน้าพญายมราชก็ถูกซักถามเรื่องบุญและบาปเห็นไหม
ครับ
ถ้าไม่ได้ถามว่ารบกันยังไง
ครับ
ใช้อาวุธอย่างไร
ครับ
อาวุธนั้นยี่ห้ออะไร
ครับ
สร้างจากโรงงานเท่าไหร่
ครับ
โรงงานไหน
ครับ
อืม ไม่เลยมีแต่บุญกับบาป
ครับ
แล้วก็มีภาพฉายให้เห็น ก็เห็นทั้งภาพตัวเองที่เคยบวชเรียน เคยปฏิบัติธรรม เคยสร้างบุญกุศล ต่างๆเอาไว้บ้างเช่น สร้างโบสถ์ช่วยเหลือคน มีความกตัญญูกตเวทีเป็นต้น บุญที่ใหญ่สุดรู้สึกจะเป็นบุญที่เคยบวชเรียนเอาไว้ ทำให้คุ้มอบาย เพราะตอนบวชเรียนนั้นก็ตั้งใจเป็นพระที่ดี
ครับ
บุญอื่นก็เสริม เลยทำให้ ไปเสวยผลบุญก่อน
อ๋อ
บาปยังไม่ได้ช่อง
ครับ
แต่ว่าบุญหมดเมื่อไหร่ก็ต้องไปเสวยผลบาป
ครับ
แต่ถูกนำไปเกิดเป็นกุมภัณฑ์ในชั้นจตุมหาราชิกา
อ๋อ
มีวิมานทองของตนเองใหญ่พอประมาณ แล้วก็เป็นหัวหน้าชุดของกุมภัณฑ์
อ๋อ
ที่จะไปทำงานอยู่ในยมโลก
อ๋อ
โดยภายในหนึ่งปีสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา จะต้องลงมาทำงานสามเดือน
อ๋อ
ของชั้นจตุ แต่ว่าได้รับบุญทุกบุญที่ลูกอุทิศส่งไปให้ ทำให้สภาพนั้นน่ะดีขึ้น
ครับ
ที่พ่อเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเพราะเคยทำบุญในพระพุทธศาสนา
อ๋อ
แต่เคยร่วมสร้างวัด
ครับ
เคยบวชเคยถวายที่ดินในอดีต เลยทำให้ชีวิตเนี่ยรุ่งเรืองในระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ที่มาเกิดในตระกูลชาวนาก็เพราะ มีทิฏฐิมานะจัด
อ๋อ
ดูหมิ่นและถือตัว ว่าตัวเองเกิดในตระกูลขุนนางในชาติที่เป็นอำมาตย์
ครับ
ที่วินิจฉัยนั่นแหละ
อ๋อ
ซึ่ง ทำความดีและไม่ดีปนเปกันมาเนี่ย
ครับ
เป็นพระถือตัวดูหมิ่นอะไรแล้วก็ชีวิตมันตกต่ำบุญไม่ได้ช่องแต่บาปดึงมาก่อน
ครับ
ลูกจะต้องทำบุญทุกบุญให้มากๆโดยเฉพาะนั่งสมาธิให้เข้าถึงธรรมกาย แล้วอุทิศบุญนี้ไปให้ท่านท่านก็จะได้มีสภาพที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะบาปเก่าของท่านก็มี
ครับ
และกำลังติดตามให้ผลอยู่ แต่ยังไม่ได้ช่อง ถ้าหากว่าท่านได้รับบุญมากๆก็จะได้หนีพ้นไปได้
ครับ
และหากว่าลูกหรือหลาน ได้ปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงธรรมกาย เราไปชี้แนะนำท่านด้วยตัวเอง ให้ท่านได้ปฏิบัติธรรม ก็จะพ้นจากสภาพกุมภัณฑ์ได้
ครับ
และชีวิตในภพสุคติโลกสวรรค์ก็จะสูงส่ง ขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่ก็เป็น case study โดยย่อ
ฝันในฝันวิทยา